สวัสดีครับผมออซซี่นะครับก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 25 นะครับ วันนี้ก็มีมีดพับแบบ Multi Tool นะครับมา ให้ดูกันเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้ก็ น่าจะเป็นมีดพับ เล่มแรกในชีวิตผมเลยนะเล่มนี้นะ ก็รุ่นนี้ก็คือ Victorinox นะครับ Swiss Champ นั่นเองนะครับ เล่มนี้นะครับอายุน่าจะประมาณ30 กว่าปีแล้วล่ะนะครับ ผมได้มาตอนผมอายุ10ต้นๆนะฮะ10 12 13อะไรประมาณนี้นะครับประมาณ30 ปีแล้วเล่มนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเก็บไว้นานแล้วล่ะไม่ได้ใช้เลยพักหลังนะครับก็ เอามาให้ดูกันนะครับว่า ของดีก็คือของดีนะครับวัสดุอะไรยังดีอยู่เลยนะครับแล้วก็สปริงอะไรเนี่ยต่างๆฟังก์ชันยังใช้งานได้ครบเลยนะครับผ่านมา30 กว่าปีแล้ว นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็คือ Victorinox Swiss Champ นั่นเองซึ่งเด็กรุ่นผมนะรุ่น 90 นะครับทุกคนเนี่ยน่าจะอยากได้แหละดูหนังฝรั่งนะฮะแม็กไกเวอร์นะครับก็ทุกคนก็จะอยากได้ไอ้มีดอย่างเงี้ยแหละ นะครับมันแบบมันเท่ดีนะครับเราดูหนังตอนเด็กๆนะครับตอนผมซื้อเนี่ยเล่มนี้ซื้อจากสวิสนะครับก็ที่บ้านเขาไปเที่ยวนะพ่อไปเที่ยวแล้วเขาซื้อมาให้นะครับเพราะเห็นเราอยากได้ตัวผมไม่เคยไปนะ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของทาง Victorinox ณยุคนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จึงถือเป็นรุ่นใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันอาจจะมีแบบรุ่นที่มีฟังก์ชันเยอะกว่านี้มีปากกา มีไฟฉายอะไรแต่ว่า ยุคนั้นตัวนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับก็ตัวนี้เขาแจ้งมาว่าฟังก์ชันทั้งหมดมันมีอยู่33ฟังก์ชันนะครับก่อนอื่นเรามาดูวัสดุกันก่อนต้องบอกว่าตัวนี้ผมจะใช้นึกๆเอานะครับรายละเอียดเนี่ยมันนานมาแล้วผมจำไม่ค่อยได้นะฮะก็ วัสดุเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสแตนเลสแหละนะครับแล้วก็ ตัวประกับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกสีแดงนะเห็นบางท่านเขาก็เปลี่ยนสีกันได้นะครับแงะออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นประกับสีหรือว่าเป็นอลูมิเนียมเป็นไทเทเนียมอะไรมีชุดแต่งขายด้วยนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นเดิมๆนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับผ่านกาลเวลามาแล้วก็ เท่าที่ผมทราบเนี่ยเหล็กที่ใช้ทำใบของ Victorinox ต่างๆก็เป็น stainless steel เป็น inox นะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ Victorinox สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเหล็ก inox นะครับเพราะผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับก็ให้ความคมประมาณนึงนะครับแต่ว่า ก็ทื่อง่ายเหมือนกันแหละนะครับใช้งานหนักๆนะก็จะทื่อง่ายแต่ว่าก็ลับง่ายเช่นกันนะครับเหล็กมันไม่ได้แข็งมากนะครับเรามาดูฟังก์ชันหลักๆมันก่อนนะก่อนที่จะไปดูขนาดนะ ก็ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยเขาจะบอกว่ามีอยู่33ฟังก์ชันนะครับซึ่ง ผมก็ไม่เคยนับนะครับแต่ว่ารู้ว่ามันมีมีดเล็กแบบนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะฮะแล้วก็มีถัดมานะครับผมจะไล่มาจากข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปนะก็จะมีมีดใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับมีดมี2ชิ้นนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้เป็นตะไบนะครับ เป็นตะไบนะ แล้วก็ตรงส่วนนี้เป็นเลื่อยโลหะได้ด้วย ตัวนี้ผมเคยใช้เลื่อยแม่กุญแจด้วยนะครับ กุญแจหายเลื่อยได้จริงนะฮะ เลื่อยตรงของแม่กุญแจทองเหลืองนะฮะ ใช้ตรงนี้เลื่อยนะครับ ก็มันเป็นเลื่อยแบบเลื่อยโลหะนะครับ จะเห็นว่าเป็นฟันยิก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 ด้านตรงนี้นะ ส่วนขอบตรงนี้ ก็เป็น ตะไบเล็บนั่นเองนะครับ หรือตะไบอะไรก็ได้นะครับ ถัดมานะฮะ ถัดมาอันนี้เป็นเลื่อยไม้นะครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ ยังไม่เลยเคยไปเลื่อยไม้อะไรนะครับ พอดีผมรื้อมาทำความสะอาด นี่เป็นเลื่อยไม้นะ แล้วก็ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดพร้อมที่ขอดเกล็ดปลานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสเกลนะครับ ด้านหนึ่งเป็นเซน อีกด้านก็จะเป็นนิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นหยักๆแต่ไม่คมนะครับ ตรงนี้ไว้ขอดเกล็ดปลา ส่วนตรงนี้รู้สึกว่าจะไปแงะตะขอเป็นตะปูหรืออะไรอย่างเงี้ยเล็กๆได้นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับตกปลานั่นแหละนะครับ อันนี้จำไม่ได้จริงๆไม่เคยใช้ นะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้มีกรรไกรนะครับ สปริงยังดีอยู่เลยไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ยังไม่หักเลยอันเนี้ย เนี่ยนะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็มีคีมเล็กอีกหนึ่งอัน นี่คีมก็ยังมีสปริงอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ตัดลวดเล็กๆ หรือตัดสายไฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเลนส์ขยายนะครับ เห็นแว่นขยายนั่นเองกำลังขยายน่าจะประมาณ10เท่านะ เท่าที่ผมดูนะ คล้ายๆกล้องส่องพระนะ ได้ประมาณ10เท่า รุ่นใหม่เห็นว่าตัวขาแว่นตรงนี้นะครับ เป็นสแตนเลสแล้วนะครับ เป็นสแตนเลส อันเนี้ยมันยังเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่เสียหายนะ นี่นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นไขควงฟิลิปส์1อันนะครับ ไซส์ใหญ่นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ แล้วก็เป็นไขควงแบบหัวแบนๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นที่เปิดกระป๋อง เปิดขวดอะไรเงี้ยนะครับ กระป๋องแบบกระป๋องเหล็กอะนะ ใช้อันนี้เปิดนะครับ แบบพวกเงาะกระป๋องอะไรเงี้ย สมัยก่อนก็ใช้อันนี้เปิดได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไขควงหัวแบนแบบขนาดใหญ่พร้อมที่เปิดขวดนะครับ อันนี้จะไว้เปิดพวกแบบขวดเบียร์ขวดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ตรงนี้เปิด นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ด้านนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ อันนี้เหมือนไว้ชุนหรืออะไรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้นะครับ เขาให้ใส่ด้ายเข้าไปเหมือนไว้เย็บแบบเย็บหยาบๆนะครับ อันนี้ใช้ได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ถัดมา มีอันนี้เป็นหูหิ้วนะครับ เวลาเราถือของอะไรเงี้ยก็จะแขวนไว้แล้วก็หิ้วผ่านตัวนี้มันจับถนัดกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นตะขอเล็กๆไม่มีความคมนะครับ แล้วก็ถัดมาอันนี้ก็เป็นไขควงเล็กๆอีกอันหนึ่ง นะครับ แต่อาจจะไว้ออกแรงท่านี้มั้งเข้าใจว่านะตรงเนี้ยนะครับ พอดูก็เป็นไขควงนะ อันนี้คือผมใช้ไม่เป็นทุกฟังก์ชันนะครับ ท่านใดที่เป๊ะกว่าเนี่ยก็ฝากแจ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้ใช้งานได้ถูกต้องด้วยนะครับ บางอันไม่รู้จริงฟังก์ชันเยอะเหลือเกินนะครับ แต่นี้เป็นไขควงหูแบนๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นแบบเป็นสิ่วเล็กๆนะครับ ไว้ขูดได้นะครับ มันมีความคมแต่ไม่ได้คมแบบมีดนะ แต่ว่าน่าจะใช้ใสหรือแซะอะไรอย่างเงี้ยได้ นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดไวน์นะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Victorinox เขานะก็ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดไวน์แบบจุกคอกนะฮะแล้วก็มีไขควงแว่นตาเล็กๆใส่มาตรงนี้อันซึ่งไอ้ชิ้นนี้ผมเห็นมีชุดแต่งนะครับมันมีสามารถแบบ อันนี้ที่เราจะสล็อตลงไปอย่างเงี้ยมันจะเก็บไว้แบบนี้นะครับมันมีที่ติดมาอันนี้คือของเดิมมันเป็นไขควงแว่นตาเป็นปากแบนเบอร์เล็กนะฮะ แบบนี้นะแต่ผมเห็นว่าเปลี่ยนได้นะครับมันมีทำเป็นหัวแบบอื่นมาด้วยนะครับวันก่อนเพิ่งดูในเว็บอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เจ๋งมากเลยตรงนี้มีเข็มหมุดเล็กๆซ่อนไว้อีกอันหนึ่งให้เราด้วยนี่ นะครับ เอาไว้แคะเคอะอะไรหรือว่าเสี้ยนตำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสันขอบจะมีฟังก์ชันอีก3ชิ้นนะครับมีแหนบนะครับซึ่งแหนบของ Victorinox เนี่ยดูแบบเหมือนง่อยๆนะแต่ดีมากเลยนะผมโดนเสี้ยนตำนะครับเอาอันนี้มันหนีบออกประจำเลยนะมันหนีบง่ายนะปลายมันค่อนข้างชิดเนี่ยนะครับเวลาหนีบไปเนี่ยมันชนกันพอดีเลย นะครับหนีบเสี้ยนอะไรได้ค่อนข้างดีเวลาเสี้ยนตำอันนี้ใช้บ่อย นะครับแล้วก็นี้ เป็นอุ้ยดึงไม่ออกละเป็นไม้จิ้มฟันนะครับไม่เคยใช้เลยนะครับเป็นไม้จิ้มฟันเป็นพลาสติกนะก็ยังไม่เคยใช้แล้วก็มีปากกาอีกหนึ่งอันนี่น่าจะเสียไปแล้วนะครับดำปีเลยจริงๆของเดิมผมจำได้มันเป็นสีเงินๆนะนี่น่าจะเสียไปแล้วละเขียนไม่ติดแล้วนะครับแต่ว่าไปซื้ออะไหล่มีนั่นหนึ่งประมาณ110 บาทมั้งฮะ เป็นปากกาแบบเนี้ยนะครับ ก็ฟังก์ชันทั้งหมดนะมีประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมกางให้ดูนะครับใน1ชิ้นนะบางทีมันอาจจะมีหลายฟังก์ชันซ่อนอยู่นะครับนับรวมๆกันได้33รายการนะครับทีนี้มาดูขนาดกันนะครับขนาดก็เวลาพับเก็บนะครับขนาดจะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่ง3นิ้ว6นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะขนาดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดมีดออกมาผมนับแค่มีดแล้วกันนะ ถ้าเปิดมีดออกมานะครับมีดใหญ่ตัวมีดใหญ่เขานะเปิดเต็มก็จะได้ ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับอันนี้คือเปิดเต็มตัวนะครับใช้แบบนี้มีดที่เขามีมาเนี่ยก็มีดพับ Victorinox สำหรับรุ่นพวก Swiss Champ ก็จะเป็นมีดแบบไม่มีล็อกนะครับคือ เหมาะจะไปตัดอะไรแบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่แนะนำให้ไปใช้งานหนักนะบางทีเพื่อนผมเคยโดนนะครับไปแบบหั่นแรงๆแล้วก็ มันไปสะดุดปลายนะครับมันก็พับสับเข้ามาโดนนิ้วแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยก็ให้แบบไว้ใสๆออกไว้ท่านี้ดีกว่าถ้าแงะงัดแนะนำว่าใช้เป็นมีดใบตายหรือเป็นมีดพับที่มีระบบล็อกก็จะปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ก็เท่าที่ผมเคยใช้งานมานะ แล้วก็ขนาดนะครับตัวนี้เป็นตัว Swiss Champ ซึ่งก็จะมีความหนาค่อนข้างเยอะแหละโดยที่ เครื่องมือมันจะอยู่ในแนวมันเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราวัดดูว่าหนาเท่าไหร่นะครับ หน่วยเป็นนิ้วเหมือนเดิมก็ได้นะครับหนาเนี่ยคือ 1.27 นิ้วนะครับสำหรับความหนาตั้งแต่ ชิ้นนี้ถึงชิ้นนี้นะครับประกับ2ด้านนะตรงกลางนะก็หนาประมาณนี้เลยทีเดียว1นิ้วกว่าๆเกือบนิ้ว3นะฮะนิ้ว 27นะครับ 1.27 นิ้วก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความหนาพกพาก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วต้องใส่ซองแล้วก็ทิ้งไว้ในเป้หรืออะไรเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างมากนะจะพกติดตัวประจำวันผมว่ารุ่นบางๆที่มันมีอยู่ 3-4 อย่างแล้วเป็นมีดล็อกไอ้ตัวนั้นจะดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนั้นคืออันเนี้ย เราดูหนังมานะครับมันก็แบบเท่นะยุคนั้นนะฮะแม็กไกเวอร์เชื่อว่าเด็กยุค 90 เนี่ยน่าจะรู้จักนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Swiss Champ ตัวนี้นะครับ ก็ส่วนเหตุผลนะครับก็ไม่มีอะไรนะเล่มนี้มันเป็นมีดพับน่าจะเป็นเล่มแรกๆในชีวิตผมแหละเพราะเด็กๆเราก็ชอบแบบดูหนังไอ้พวกนี้นะครับก็อยากได้นะครับแล้วคุณพ่อเขาไปเมืองนอกนะเขาก็เลยซื้อมาให้ครับสมัยก่อนเมืองไทยก็หาซื้อยากนะตอนผมเด็กๆนะ10 กว่าขวบเองนะครับเขาก็ซื้อมาให้เพราะพ่อผมก็ชอบของพวกนี้อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยซื้ออันนี้มาให้เรานะครับตอนนั้นซื้อที่สวิสคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ 2,900 บาทนะประมาณนี้นะครับสำหรับค่าแลกเปลี่ยนเงินยุคนั้นเลยนี่ตรงนี้ผมไม่มีรายละเอียดจริงนะครับเพราะมันนานมากมาแล้วแต่ว่าปัจจุบันนะครับ ในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันอันนี้คือผมขออนุญาตอ้างอิงจากเว็บนี้เลยนะครับมันอาจจะมีถูกมีแพงกว่านี้นะผมไม่ทราบนะก็อันนี้คือเว็บบางกอก Tactical นะครับซึ่งเขาก็มีขายพวกนี้อยู่นะครับเป็น Official นะปัจจุบัน Victorinox Swiss Champ นะครับขายอยู่ที่ 4,450 บาทนะครับโดยที่เห็นไหมฮะว่าเลนส์รุ่นใหม่ขามันจะเป็นสแตนเลสแล้วนะครับซึ่งน่าจะแข็งแรงกว่าแต่โดยเครื่องมือเนี่ยก็อย่างหน้าตาแบบเดิมหมดเลยเห็นไหมครับเวลาเขากางออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตอนโมเดลที่เขาใช้ถ่ายรูปนะก็กางมาประมาณนี้ นะครับก็ในส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วก็ถือว่ามันอมตะประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ Swiss Champ เนี่ยเพราะว่า ผ่านมา 30 กว่าปีนะครับ รุ่นนี้มันก็ยังเป็นโมเดลที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับสังเกตได้ว่ายังเป็นรุ่นที่มีขายอยู่ในณปัจจุบันแบบนี้นะครับปรับเปลี่ยนโครงสร้างเท่าที่ผมเห็นเนี่ยแค่ตรงเลนส์ขยายเท่านั้นเองนะครับคือตัวนี้ขามันเป็นพลาสติกก็อาจจะมีการแตกหักได้ถ้าใช้ไประยะยาวแต่นี่ก็ยังไม่เจ๊งนะฮะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยขาก็เป็นสแตนเลสเพื่อเพิ่มความทนทานเข้าไปอีกนะครับก็นับว่าเป็นมีดอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพกไปอันเดียวทำได้หลายอย่างดีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีคู่แข่งเยอะแล้วนะฮะมีพวก multi-tool ที่ใช้งานได้จริงจังกว่าแบบ Leatherman หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวไว้ผมเอามาให้ดูนะมีหลายอันเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นความจำฝังใจสมัยเด็กมากกว่านะครับดูแล้วนึกถึงหนังที่เราดูเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Victorinox Swiss Champ นะครับก็เช่นเคยนะครับข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดนะครับสามารถมาแก้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับข้อมูลบางอันผมใช้นึกๆเอานะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปผมจำไม่ได้นะฮะแล้วก็ผิดผิดถูกถูกอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ